สวัสดีค่ะนะคะ เนี่ยทนายมิตะโนบิตะก็เพิ่งมานะคะ เนี่ยสุดรอนะคะมาแล้วนะคะ กับหมอปลานะคะ มาแจ้งความที่สภ.กกตูมนะคะ ค่ะเนี่ยเข้าไปแล้วนะคะ ตัวแท้ๆเลยไม่ใช่ปลอมเลยนะคะ เนี่ยเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือสภ.กกตูมนะคะ อุ้ยสภ.กกตูมค่ะ
ยืนยันถ่ายรูปตำรวจหน่อยยืนยัน
หมอปลายืนยันนะคะ นี่รูปตำรวจนะคะ ก็คือตำรวจก็ยืนยันว่า
ทะเบียนครับทะเบียนครับ
หมอปลามาแจ้งความจริง ๆนะคะนะคะ แล้วก็ทนายโนบิตะมานะคะนี่สวัสดีค่ะ คนสวย สวัสดีค่ะ
ต้องซูมต้องซูมใหม่ต้องซูมใหม่ ครับ ไม่อยู่ไม่รู้ไม่มีหมด มาจากช่องไหนจ๊ะ ช่องทนายหลวงพี่ตาเหรอ
เวลาจะดูเท่าไหร่แล้วเพิ่นขึ้นขึ้นบ่โอ้ขอซูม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 เห็นคนสวยไม่ได้นะพี่ตุ๊กติ๊กนี่ <laughs> งามแต่งามปลาเหลือปลาไหลาย งามอีหลีอีหลอ
ซูมกันซูมไป
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในการรอนะคะ เราก็รอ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 
แต่ลุงถินนะ
เอฟ ซี ว่าแจ่มว่ะว่าสันว่า เอฟ ซี ใครว่าป้าแจ่มว่ะว่าสันว่า
โอ้โห พี่อุ๊บเนี่ยเต้นไม่หยุดเลยนะคะ พี่อุ๊บขา
พูดนะพูดนะ
พี่อุ๊บข่อยนี่แข็งตลอดกาลเลย อย่านะ อย่าให้แฉนะ
ลมอยู่นะพิวพิว
อย่าให้แฉนะ
อยู่กับเจเปิ้ล Channel นะคะ
โอ้ยแม่เซียวข่อยนี่ก็ได้
เดียวนะคะดูสิไปมาไปมามี
กลับไปถอดแต่งหน้า
มีพี่อุ๊บนะคะ
ในถุงมันไม่อย่างนี้วิทยาได้ในถุงมันนะ
ผูก เสี่ยวให้นะคะ
แม่เซียว
อ่าแม่เซียว
มาพอกันจะได้กับฝากช่องแม่เซียวนั่นเด้อเจพรเตาง้อย
จ้าจะไปติดทอดกบก่อน
โอ้ยแม่เซียวนี่มาหาเนี่ยยังตอนแน่นอนนี่เนาะ
พี่พาไปซื้อน้ำ
โอ้ยมาไปไปเดือนเมษาค่อยเอาไม้กวาดไปต้อนได้เถอะ
อืม อ่าโอเคกลับไปหาเฮาก็เอาผักหวานเด้อเฒ่าเด้อ
จ้า จ้าเอามาผักหวานบ่
บ้านเฮา จักหน่อยแมงกอกสิออกเฒ่าเดี๋ยวแมงกอกออกเฮาสิเอิ้นไปเก็บแมงกอก
แม่กอกแม่กอกเป็นแนวไหนวะ
แมงกอกก็เป็นตัวดำๆแล้วไข่เต็มท้องน่ะกิโลละเป็นพันน่ะ
โอ้เป็นตาแซ่บนะอุ้ย
นั่นแหละถ้ามันออกน่ะเราจะโทรไปให้เธอไปเก็บเด้อแม่เซียวเด้อ
โอ้ฉันเก็บบ่เป็น
พ่อตากินเจ
ไปเก็บนี่เนี่ยเฮาสิฉันสิเก็บไปส่งให้อันเจ๊หมวยเขาอยู่นี่
ฉันกินอย่างเดียว
เจ๊หมวยมักเดี๋ยวแมงกอกออกจักหน่อย
พี่โอ๊บละไม่จาก
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะเนาะ
เออแปลว่าอีหยังพี่จอด
พี่อุ๊บมาลา ไม่จักเรื่องรูปเลยยังมืดจ้าไม่เถอะ
จ้ะ
ไม่ด่าหรอก
ปลาสอด
ผมไม่ได้ไม่ได้ลงรูปเลยหรือเปล่า
ก็ส่งคลิปนะคะกด subscribe ใบมะกรูดให้เจ๊พรเต่างอยกับ channel นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณลูกเขยมาจากลูกมดเดินเดินกัน
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่สถานีตำรวจนะคะเนาะให้กำลังใจนะคะเนาะ
พ่อตา
มาถ่ายทำกันแล้วก็
นะคะบ๊ายบาย
รอนะคะ รอหมอปลาแล้วก็พี่น้ำฟ้าแล้วก็ทนายโนบิตะกำลังเข้าไปแจ้งความอยู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องเอ่อเครื่องอ่าดักฟังเสียงเครื่องเอียงเกาะ
เขาเขาเรียบร้อยแล้วว่าต้องมีปัญหาบ่ที่เรียก
<laughs>
ป้าโดนเขากำลังจะ
เครื่องดักฟังพี่น้องเอ้ยข้อยก็เว้าลงหน้าลงหลัง
ฝากน้ำซ่องฝาก
ไม่มีใครดอกนินทา
เออ
น้ำซ่องไม่เซียวแล้วกัน
ในโลกนี้นะเนาะ
อันนี้ว่าเป็นตา
เอ อฝากนำแม่เสี่ยวก็สิขึ้นคือเก่าล่ะเฒ่าเอ้ย เป็นกำลังใจให้นะคะ
กดระบอกกดให้เจ๊พรตรงง่อยระบอก
อ่ากดให้เจพรเตางอยนำแม่เด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สอดจัดการแมลงนี่แหละ
อืม
รูปที่เขาเอาไปลงรับบริจาค แอดเขาบอกให้จัดพร้อมกับหมอปลาเลยนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแอดสอดจะให้ค่ะหนูจัดไปติดแอดสอดกลับพร้อมหมอปลาเลยหรือเปล่า
มีพี่ตุ๊กติ๊ก ป้าถอน สอดรู้สอดเห็น บูมน้อยร้อยเอ็ด ตั้ม
แต่ไม่ไหวแล้ว
ก่อกำก่อการดี ตั้มผู้ก่อการดี
คนนั่นน่ะทางไหน
บ่าวมอก
ติ๊กไปนะ
เออ
ซูมกล้องเข้ามา
พี่อุ๊บอัจฉริพี่อุ๊บ
ให้
พี่อุ๊บว่าไง หมอปลามาละ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โกรค่ะ โกโฮม เรียบร้อยแล้ว ป้าจิโททนายโนบิตะสุดหล่อสวัสดีค่ะ
สบายดีนะครับ
ให้ข่อยรูปจักบาทแน่
อย่าลืมฝากช่อง ยู ดี หกเก้า ด้วยนะครับ
เอ้าข่อยก็นึกว่ามันข่อยได้รูปเจ้าว้าย
ช่อง ยู ดี หกเก้า ด้วยนะครับ
ทำไม
อะไรนะช่องอะไรนะคะ
มามามา
อ๋อ น้องที่สตูครับ น้องที่
อ๋อ น้องศัตรูคนสวยมากเลยน้องฝึกงาน
ตอนน้องชื่ออะไร น้องฝึกงานอ๋อน้องฝึกงานคุณอ๋อฝึกงานกับนี่เหรอ
ป้าทนายโนบิตะเจ้าคือมารอแท้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
เดี๋ยวนี้จะไปถ่ายผีต่อใช่ไหมเนี่ยพี่ วันนี้รีบมากเลยเนี่ย
ถ่ายผีต่อ ต่อไปหาผี
ช่องช่อง
ของไอ้คนนี้ไหม หิวแสง
หิวแสง
หิวแสง <laughs> เจออีกแล้ว
อันนี้ช่องผมนะพี่เดี๋ยว เอฟ ซี จะเข้าใจผิด
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามช่องเจเปิ้ลใส่หาภาพมวลนะเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากช่องฝากช่องฝากช่อง ยู ดีหกเก้ายู
แนนจุศูนย์ศูนย์แปดแนนจุศูนย์ศูนย์แปด
ดีหกเก้า
แนนอะไรนะฮะ
แนนจุศูนย์ศูนย์แปดค่ะ
แนนจุศูนย์ศูนย์แปดนะคะ แนนจุศูนย์ศูนย์แปดนะค
ค่ะ
ยู ดี
ะ
ยู ดี หกสิบเก้า
ฝากช่องด้วยนะคะ
เป็นสตูดิโอใหม่ครับ เอาไว้เพิ่มแสง
ค่ะ ไว้เพิ่มแสง
แสงยังไม่พอบาลนตะ
แสงยังไม่พอ
ฝากติดตามช่องไม่เจเปิ้ลใส่ห้าผ้ามวลเนี่ยเด้อค่ะเด้อค่ะ
วันนี้วันนี้ต้อง